ปัจจุบัน Internet of Things หรือ IoT คือสิ่งสำคัญที่เข้ามามีบทบาท ทั้งในด้านการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงานก็ตาม การทำงานในยุคปัจจุบันนี้ Internet of Things คือตัวช่วยที่เข้ามาทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น จากประโยชน์ในข้างต้นนักศึกษาจากสาขาการจัดการอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา จึงได้มีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากระบบ IoT และได้มีการออกแบบโปรแกรมเข้ามาช่วยในการทำงาน ในด้านการค้นหาตำแหน่งวัตถุดิบในคลังสินค้า ภายในโรงงานอุตสาหกรรม และพบว่าการนำระบบ IoT มาใช้หาตำแหน่งวัตถุดิบในคลังสินค้านั้น สามารถค้นหาวัตถุดิบในคลังสินค้าได้รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น
เราได้เข้าไปศึกษา ในโรงงานนะครับ ก็เราจะพบปัญหาคือพนักงานใช้เวลาในการค้นหาวัตถุดิบครับ ซึ่งใช้เวลานานใช้เวลา 10-15 นาทีครับ 1 เดือนเขาพบปัญหาประมาณ 4 ครั้ง กลุ่มพวกเราเลยมีแนวคิดที่จะ นำระบบ IoT นะครับเพื่อมาพัฒนาในการจัดการคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพขึ้นครับ เพื่อให้ค้นหาวัตถุดิบได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
สำหรับระบบ IoT ในการบริหารคลังสินค้าทางผู้คิดค้นได้มีการนำโปรแกรม Arduino และโปรแกรม Acteam มาประกอบกัน และมีการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต และส่งข้อมูลไปยังระบบคลาวด์หรือแม้กระทั่งการควบคุมระบบหรือแอปพลิเคชัน ผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ ในคลังสินค้าอัจฉริยะ เพื่อรับรู้การตรวจจับ ตำแหน่ง การระบุการวัด เรียงลำดับ และการตรวจสอบสินค้าในคลังสินค้า โดยใช้เทคโนโลยีการตรวจจับ เช่นเซ็นเซอร์ เลเซอร์อินฟราเรด บลูทูธ และมีการควบคุมด้วยเสียงและวิดีโอ ในระบบข้อมูลที่ได้มีการบันทึกไว้ ส่งผลให้ผู้ใช้งานสามารถประหยัดเวลาในการค้นหาวัตถุดิบในคลังสินค้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
สำหรับโปรแกรม Arduino นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณระบบเสียงว่าสินค้าของเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็จะมีการส่งสัญญาณไปที่ ตัวของกระสอบเม็ดพลาสติกชนิดนั้นนะครับ การทำงานก็คือแบบว่าสมมติว่าถ้าเราต้องการเม็ดพลาสติกชนิดนี้นะครับ เราก็กดที่ตัวเม็ดพลาสติกนะครับ แล้วก็ เสียงก็จะดังที่ตัว beacon ที่ติดอยู่ในกระสอบของเม็ดพลาสติกครับ
มันได้ประโยชน์ในการค้นหา เรื่องการลดเวลา ของพนักงานว่า ไปหาวัตถุดิบแบบได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
จะเห็นได้ว่าการศึกษาและพัฒนาระบบ IoT ในการบริหารคลังสินค้าของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 จากสาขาการจัดการอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา นอกจากจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการฝึกการเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถทางด้านการจัดการอุตสาหกรรมแล้ว ยังเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาตนเองต่อไปในอนาคต